สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์กราฟนะครับผมอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์กราฟทองคำประจำวันที่ 25 เนาะนะครับโอเควันนี้มาสายนิดนึงนะครับเดี๋ยวไปกันแบบไวๆเลยเนาะนะครับอันดับแรกครับเราดู time frame day ก่อนเลย day นะครับจบเป็นอะไรแบบนี้นะครับเราเรียกว่าเป็นลักษณะของการเสริมแรง sell นะครับเขาจบบนแนวรับเนาะนะครับโซนบริเวณตัวนี้นะครับเป็นในส่วนของโซนที่เราเรียกว่า demand zone นะครับ demand zone ของ day เนาะนะครับบริเวณ 1944 นะครับกับบริเวณ 1995 นะครับพอเรามองแบบนี้เสร็จนะครับเรามาดูในส่วนของตัว indicator นะครับว่าจบแบบนี้นะครับและเขากลับขึ้นไปทำไมนะครับ worst case แรกครับเรามองว่าเขากลับขึ้นไปทดสอบแนวต้าน นะครับกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านหรือเป็นการพักฐานของขาลงนั่นเองนะครับตอนนี้ขึ้นมาเก็บ body แล้วนะครับรอดูว่ามีโอกาสขึ้นมาถึง1967ไหมนะครับซึ่ง 1967เนี่ยเดี๋ยวพี่หมีพาไปดูใน time frame H1 เนาะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับถ้าเรามองในแง่ของตัว RSI นะครับ time frame day นะครับ RSI 14 นะครับอยู่เหนือ 150 นะครับเมื่อวานเด้งลงมารอบหนึ่งนะครับเด้งขา sell ลงมาแล้วรอบหนึ่งไม่ผ่านเด้งกลับขึ้นไปนะครับเมื่อวานกราฟลักหลับแล้วเนาะนะครับลงตอนตีหนึ่งนะครับผมโอเคอันนี้คือภาพรวมของตัว time frame day ก่อนนะครับจากนั้นเสร็จครับเรามามองในส่วนของตัว time frame H4 กันนะครับ time frame H4 ครับในลักษณะของตัวนี้นะครับจากที่เขา break out ในลักษณะของตัว trend line ลงมาได้แล้วนะครับตอนนี้ time frame H4 ยังคงอยู่ในเส้น EMA อยู่นะครับคือ EMA 50 และ EMA 100 นะครับเส้นค่าเฉลี่ย 50 และค่าเฉลี่ย 100 วันนะครับถ้าเรามองกรอบโซนบริเวณตรงนี้ครับ กรอบโซนบริเวณตรงนี้นะครับคือโซนบริเวณ 1967 นะครับกับโซนบริเวณ 1953 นะครับโซนเนี้ยนะครับเรามองเป็นในส่วนของสิ่งที่เราเรียกว่าโซน time frame H4 ที่มีโอกาสจะ sideway ได้นะครับการที่เขา sideway แบบนี้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมันจะเป็นอะไรครับมันเป็นการทดสอบรับทดสอบต้านนะครับและเราจะรอในลักษณะของรูปแบบการ breakout นะครับแต่พี่หมีมองว่ามีโอกาส sideway อยู่นะครับกราฟวันนี้เพราะว่าตารางปฏิทินเศรษฐกิจก็ไม่ได้มีอะไรแรงมากนะครับพอเรามามองในส่วนของตัว RSI เองนะครับตอนนี้ RSI 14นะครับอยู่ใต้ 150 บ่งบอกว่ากราฟ Time Frame H4 นั้นยังคงเป็นลักษณะของตัวแรง sell อยู่นะครับแรง sell ในที่นี้ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับเกิดในลักษณะของการ sideway นะครับเกิดลักษณะของการระนาบกันอยู่นะครับถ้าเรามอง Time Frame H4 เห็นไหมครับ ตีตรงนี้ลงมานะครับเป็นลักษณะของตัว trend line ลงมานะครับ ตอนนี้ time frame H4 เป็นลักษณะของโซนที่เกิด ในทิศทางที่เราเรียกว่ามีแรง sell นะครับ แต่แรง sell ที่เขามาติดถ้าเราสังเกตโซนบริเวณนี้ดีๆนะครับ เป็นโซนที่เขาเกิดในลักษณะของการ sideway อยู่นะครับ ตรงนี้พี่หมีมองว่าเฮ้ยโซนบริเวณนี้เป็น demand ที่แข็งแรงนะ ถ้าเขาหลุดลงมาได้นะครับ ให้รอดูโซนบริเวณแถวนี้เนาะสำหรับ time frame H4 นะครับผม ถัดมาครับในส่วนของตัว time frame H1 นะครับ time frame H1 ครับหลังจากเมื่อวานตีหนึ่งลงมานะครับลงมาตอนตีหนึ่งเนาะตรงนี้เป็นลักษณะของการสร้าง base ขึ้นมาใหม่นะครับ ตรงนี้กลายเป็นในส่วนของตัว demand zone time frame H1 นะครับ demand zone H1 นะครับ ซึ่งตอนนี้ลักษณะของกราฟครับโซนบริเวณตรงนี้นะเขากำลังเป็นลักษณะของการ sideway อยู่นะครับ เมื่อเป็นลักษณะของการ sideway แบบนี้สิ่งที่เรารอครับ เราจะรอ PA ในการ break ถ้า break ขา buy ครับ จุด TP มองตรงนี้ นะครับ จุด TP มองตรงนี้เนาะนะครับ และถ้าเรามองในลักษณะของรูปแบบการลงต่อนะครับ โซนบริเวณตรงนี้ครับจะเป็นโซนที่เรารอ PA sell กันอีกหนึ่งรอบนะครับ แต่ถ้าในทางกลับกันครับ ถ้าเขาสามารถเบรกโซนลงมาข้างล่างได้ TP นะครับ คือ low เดิมนะครับ TP คือ low เดิมเนาะสำหรับกรอบของตัว time frame day วันนี้ที่พี่หมีมองกรอบของ day นะครับ อยู่ที่โซนบริเวณประมาณนี้ครับ อยู่ที่โซนบริเวณประมาณตรงนี้นะครับ 1973 นะครับ กับโซนบริเวณ 1944 นะครับ อันนี้คือกรอบของตัว time frame day ที่มองนะครับ ว่าวันนี้กราฟมีโอกาสจะอยู่ในนี้นะครับ ถ้าเขาหลุดแนวdemand zone บริเวณนี้ได้นะครับ จุดที่เขาจะลงมาต่อคือโซนบริเวณนี้ครับ คือโซนบริเวณนี้เนาะนะครับ จุดนี้เป็นจุดในการเฝ้าระวังนะครับ ถ้าเราดู RSI เองนะครับเขาเป็นยังไงเอ่ยเขายังเป็นในลักษณะของ time frame H1 นั้นมีแรง buy นะครับ มีแรง buy อยู่นะครับ ตอนนี้กราฟยังคงกลับเข้าไปอยู่ในกรอบ EMA เช่นเดิม เดี๋ยวเราต้องมาดูตลาดยุโรปกันครับว่าเขาจะสามารถหลุดได้ไหมนะครับคราวนี้มามองแผนการเทรดกันนิดนึง นะครับ มามองแผนการเทรดกันนิดนึง พี่หมีขอเขียนโซน sideway H1 กันนะครับ อ่ะ โอเค โซนนี้เป็นโซนที่เกิดกราฟเกิดลักษณะของการ sideway อยู่นะครับ ถ้าเราอ่านในส่วนของตัว RSI เองสิ่งหนึ่งที่เราเห็นครับตอนนี้นะครับ อ่านในส่วนของตัว RSI เนาะนะครับ เดี๋ยวพี่หมีจับโซนตรงนี้ให้นะครับ ถ้าเรามองโซนนี้ครับสิ่งที่เขาเกิดนะครับ ราคาเป็นลักษณะของการอะไรครับ จุดตรงนี้เป็นลักษณะของการยก low แต่ถ้าเรามองในส่วนของตัว RSI เองนะครับ RSI เองก็ตามนะครับเทรนแนวโน้มเขายังไม่ได้สร้างในส่วนของจุดที่เกิดจุดที่มีแรง sell ที่ได้เปรียบนะครับ มันจะเป็นลักษณะของการที่เรามองว่าจะเป็น divergence ได้ไหม มันก็มีโอกาสเป็น divergence ได้ครับ แต่คราวนี้ divergence มันเป็น divergence ที่ไม่ดี ไม่ดียังไง มันติด demand zone ครับ มันเลยไม่ดีแค่นั้นเองนะครับ อันนี้คือในสิ่งที่เรามองกันอยู่นะครับในสิ่งที่เรามองกันอยู่เนาะนะครับ แผนการเทรดครับ ถ้ากราฟเบรกขึ้นไปได้นะครับ break กรอบ sideway ขึ้นไปได้นะครับ TP มองโซนบริเวณนี้ครับ นะครับ และในส่วนของเราจะรอในส่วนของตัว PA sell ตรงนี้เพื่อเล่นตาม time frame day นะครับ แต่ถ้าเขาเบรกเหนือไปได้อาจจะต้องเปลี่ยนหน้าเล่นนะครับ เป็นแผนสำรองเนาะส่วนบริเวณนี้ครับคือในส่วนของตัว demand zone นะครับ เป็นจุด TP ที่เราจะมองในกรณีที่กราฟสามารถกลับลงมาได้นะครับ 1953 นะครับ ถึง 1955 นะครับ กรอบบริเวณตรงนี้เนาะ ถ้าเขาเบรกลงมาได้นะครับ ซึ่งถ้าเขาหลุดมองโซนบริเวณตรงนี้ครับ TP ตรงนี้ นะครับ อันนี้คือแผนการเทรดคร่าวๆในวันนี้นะครับ แผนการเทรดคร่าวๆในวันนี้เนาะ เราไปดูใน time frame เล็กซิเขาเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมครับ เขายัง sideway อยู่ในกรอบยังไม่ได้ไปไหนนะครับ เหมือนพยายามจะลงนะครับ แต่ลงไม่ได้เนาะ RSI 14 ลงมาติด 150 กราฟเด้งกลับขึ้นมานะครับผมอ่ะโอเค เรามาดูในส่วนของตัวปฏิทินเศรษฐกิจกันครับ ว่าวันนี้ปฏิทินเศรษฐกิจมีอะไรที่สำคัญกันบ้างปฏิทินเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับ 3 ทุ่มครับ กับตอน5 โมงเย็น นะครับ แล้วก็ บ่าย 3นะครับ อันนี้เป็นปฏิทินที่เศรษฐกิจที่สำคัญของวันนี้นะครับ ก็น่าจะพอมีให้เล่นก้อมแก้มก้อมแก้มนะครับอย่างที่บอกว่าสิ่งที่นักลงทุนรอและมองกันจริง ๆ นะครับ คือในส่วนของตัวเลขการขึ้นดอกเบี้ยในส่วนของวันพรุ่งนี้นะครับ โอเค ได้แผนการเทรดแล้วคราวนี้เรารอตามเงื่อนไขที่มันเกิดขึ้นนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคน สวัสดีครับ